โอ้มุชเปอร์ดับเบิลเวก็การเนาะตะเคจีเฮลลิตาลอดตัวก็ดเลซอเลท่าเนาะ แต่ละลอชอเลจะที่เนี่ยเล่นในปานี่อ่ะกวยเราเวลาลูกเบคันตุกอทุเลเนาะ จะให้เราโดยสสมานพเนาะคอวีเดอร์เวดาแกกรรมาธิการ สวัสดีครับอ่าตอนนี้ผมมาอยู่ที่ป้ายชื่อว่าซอเลท่าหรือว่าแม่สาแลด ฝั่งโน้นนี่ถูกเขียนว่ากอทุเลนะครับ แล้วก็ผมมา เจอกลุ่มสส ชุดกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภค มาตามที่ชาวบ้านเรียกร้องกรณีเรื่อง เรื่องการอะไรนะครับ การสร้างโครงการผาน้ำยวมนะครับที่จะกระทบกับชาวบ้าน ที่จะเจาะอุโมงค์ หกสิบกว่ากิโลเมตรทะลุลงไปยังเขื่อนภูมิพลที่ บ้านแม่งูด นะครับ อำเภอฮอดก็ ตำบลนครเรือ แล้ววันนี้ผมเห็นว่าสสก็มาด้วยก็เลยอยากจะ ถ่ายภาพบรรยากาศให้ชมด้วยครับ
ชาวบ้านเพราะที่นี่คือส่วนใหญ่คือประกอบการหมดแล้ว
อ่า คนนี้เข้าใจว่าเป็นนายกป้ายแดงนะครับนายกชายตัวนี้สสมานพเนาะ มามาศูนย์ด้วยให้เฮากะ โพลิสเลท่า
อันนี้อันนี้จมหมดแล้วฮะได้เลย หลังคานี่คือจมหมด เนี่ยผมถึงบอกไงว่าว่าพอพอเขาตอนที่เขามาสร้างเนี่ย
ตอนนี้นายกกำลังอธิบายให้กับ
มันเป็นมันเป็นงบของพวกของยศจังหวัดอะไรเงี้ย
กรรมาธิการที่ลงมาอยู่
อ๋อนี่อันนี้น้ำ
เขาก็อยากจะสร้าง
มา
น้ำน้ำท่วม
เอางบ
ใช่
หมดเลยเหรอ
มาลง
ก็จะสร้างแต่ว่าไม่ดูพื้นที่นะเราก็บอกว่ามันไม่ได้นะเดี๋ยวน้ำท่วมไม่เนี่ยตอนนั้นคือสร้างเสร็จยังไม่ตรวจ
ไม่ดูพื้นที่ว่าเป็นยังไง
ประมาณเอกยังไม่ตรวจรับนะน้ำท่วมแล้วที่ศาลาอยู่ที่คุณอยู่นะ
อ๋อคือคือนายกกำลังบอกว่าบริเวณนี้ยาศาลาแถวล่างเนี่ยน้ำก็ท่วมนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ถามชาวบ้านก่อนว่า
ตะไคร่น้ำเราก็กวาดล้างเช็ดเอาทีหลัง <laughs> น้ำลด
น้ำท่วมถึงนี่ไหมหรือไม่ถึง ครับ
มันมันรุด
สสครับ
ครับ
เอ่อสสขออนุญาตไลฟ์สดสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
เอา
อันนี้สื่อชาวบ้านไอ้เพจ คือ
สส
เพจกะเหรี่ยง
แต่ว่าเอาเอาบุหรี่ออกก่อน
เอาสัมภาษณ์นี้ก่อนดิ
อ่าครับสวัสดีครับ
ผมไม่มีผมผมเป็นคนสสใต้นะ
อ๋อสสเหมือนกันเหรอครับ
เป็นสสใต้
เออสสใต้มาสสเหนือนี่เป็นยังไงบ้าง
ถ้าถามอย่างนั้นได้
เออขออนุญาตถามชื่อเรียนนามนิดนึงครับ
ครับเอ่อชื่อเสียงเรียงนามข้าพเจ้ามีนามว่าโอ้โหเป็นลิเกไปไหม
ได้ครับยังไงก็ได้ครับสีสันดีครับ
<laughs> เป็นเป็นสสประเสริฐพงศ์สอนนุวัฒน์ครับสสบัญชีรายชื่อสัดส่วนภาคใต้
ภาค
ภาคใต้ พรรคก้าวไกล
อ๋อ
เป็นคนกระบี่
ครับ
แล้วก็วันนี้มาครั้งแรกในชีวิตเลยตรงนี้
อ๋อ
ก็ขอบคุณท่านนายกอบตที่มาช่วยแนะนำ
ท่านเชิญมาที่สุดเขตแดนนิดนึงครับไปชาหลังนิดนึงดีไหมครับ
ดีครับดี
ผู้ใหญ่บ้านก็หรือนายกก็มายืนคุยด้วยเผื่อดุพูดคุยกันด้วยเชิญนายก
สุดแดน ท่าน เนี่ย ท่าน
เชิญ
ท่านนายกก็มาแนะนำ ว่า สถานที่เป็นยังไงเกี่ยวข้องกับเป็นยังไงเล่าถึงสถานการณ์ฝั่งโน้น นะครับแล้วก็เดิมๆเป็นพื้นที่ จุดผ่อนปรนในการ ซื้อขายสินค้า ซึ่งตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในสี่ของแม่ฮ่องสอนหนึ่งจุด ก็ทำให้เข้าใจว่าอ๋อเมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้ก็คึกคักมาก แต่ว่านั่งทั้งสถานการณ์ฝั่งโน้นนะครับแล้วก็สถานการณ์โควิด ก็ทำให้ตรงนี้เงียบเหงาไปหน่อยก็คงจะต้องอาศัยเวลาเพื่อให้การซื้อขายสินค้าในจุดผ่อนปรนคงจะดีขึ้นเพื่อให้ภาวะ การทำมาค้าขายพี่น้องเศรษฐกิจจะดีขึ้น ก็ต้องอาศัยเวลาหน่อยครับก็ดีใจแล้วก็ที่สำคัญ ผมมาในนามของกรรมาธิการคุ้มครอง ผู้บริโภคนะครับกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภค
อ๋อครับอืม
ก็จะจัดอบรมสัมมนาแล้วก็ศึกษาดูงานพูดง่ายๆ ก็มีโอกาสที่จะได้มาพบปะพี่น้องพรุ่งนี้ก็จะมีการสัมมนา มีการแนะนำให้รู้ว่าเราเราคือใครมาทำอะไรแล้วก็จะรับฟังประเด็นปัญหาของพี่น้องในพื้นที่ไปสะท้อนในสภาซึ่งรูปแบบปัจจุบันของประเทศไทยเราเนี่ยมันเป็นรูปแบบของการรวมศูนย์อำนาจ มันก็เลยแก้ปัญหาอะไรยากมากเพราะทุกอย่างไปรวมที่กรุงเทพ เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคก้าวไกลจึงผลักดันนโยบายเรื่องการกระจายอำนาจ เรื่องของการแก้ไขปัญหาจะต้องอยู่ในท้องถิ่นอยู่ในแต่ละพื้นที่มันจะได้จบกันไปไวๆ นี่คือเอ่อหลักๆในภาพรวมก่อนนะครับก็
ชาวบ้านเขาร้องเรียนอะไรกับชุดกรรมาธิการนี้ที่ที่ได้ลงมาในวันนี้ถึงมีประเด็นอะไรบ้างครับที่เขา
ก็เท่าที่ทราบก็อาจจะมีประเด็นเรื่องของการผันน้ำเนาะ
ครับ ครับ
การผันน้ำซึ่งก็ต้องกระทบ กับ พี่น้องประชาชนซึ่งแน่นอนกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยมันเป็น อำนาจหน้าที่ที่ช่วยปกป้องสิทธิของประชาชน การบริโภคนั้นไม่ได้หมายความว่าจะจะหมายถึงเฉพาะการกินดื่มเท่านั้นนั่นหมายถึงการสิทธิของผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นเนี่ยน้ำมันแพงก็เข้า เข้าที่กรรมาธิการได้แจ้งได้นะครับสลากกินแบ่งแพงก็ได้เครื่องสำอาง เครื่องสำอางสุภาพสตรียกตัวอย่างนะครับระบบขนส่งสาธารณะ ระบบเนี่ยการเดินทางผ่านทางน้ำที่มีปัญหาอย่างเงี้ย มันกระทบถึงประชาชนนั่นหมายถึงสิทธิของผู้บริโภคได้รับการกระทบก็สามารถที่จะ นำประเด็นเหล่านี้ขึ้นมาร้องเรียน กับกรรมาธิการได้ผมก็จะ ในฐานะเป็นโฆษกกรรมาธิการก็จะมารับเรื่องไปเข้าสู่การพิจารณาเราก็เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปถามได้หน่วยงานอะไรบ้างที่ที่ส่วนกลางที่เขาดูแลอยู่หรือหน่วยงานท้องถิ่นก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งจังหวัด
อ๋อ
ก็จะได้มาช่วยแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน ก็
กรรมาธิการมีหน้าที่บทบาทอะไรเวลาชาวบ้านร้องเรียนไป เช่นอย่างอันนี้ที่มานี่จะเป็นกรณีโครงการผ่านน้ำยวมสู่เจาะอุโมงค์ไปที่
ใช่ครับ
เขื่อนภูมิพลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่าชาวบ้านร้องเรียนไปแล้วกรรมาธิการจะ มีอะไรอะมีบทบาทหน้าที่ในการตรวจสอบนะครับ
ก็คือเราเชิญส่วนราชการ
ครับ
ที่เกี่ยวข้องหน่วยงานราชการที่จะต้องใช้งบประมาณไม่ว่าจะทำศึกษา อี ไอ เอ หรือคนที่ทำแผนเรื่องนี้หรือคนสนับสนุนหรือคนที่ไม่เห็นด้วยหรือเอ่อภาครัฐเองนะครับที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอ่ะถ้าถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องโครงการแบบนี้ก็อยากจะเชิญเข้ามาให้ข้อมูล แล้วก็ต้องให้ความเห็นแล้วก็อาจจะ ต่อยอดไปเป็นถึงกรณีที่สามารถที่จะ นำเสนอสภาเพื่อตั้งกรรมาธิการวิสามัญเป็นชุดใหญ่เพื่อศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะก็ได้
อ๋ออย่าถ้าสมมติชาวบ้านผมได้ยินมาว่าชาวบ้านเนี่ย เอ่อการทำ อี ไอ เอ หรืออะไรอย่างเงี้ยชาวบ้านไม่ได้มีส่วนร่วมและมีการแอบอ้างชื่อบ้างอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่ามีข้อเท็จจริงกรรมาธิการก็จะต้องเรียกมาตรวจสอบได้ใช่ไหมครับว่าจริงไม่จริงเรียกถ้าชาวบ้านอ๋อ
ใช้ได้ครับ แน่นอนครับได้ครับผมผมก็จะเรียก สำนักนโยบายและแผน
ครับ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งดูแลเรื่อง อี ไอ เอ เนี่ยมามาให้ข้อมูล เพราะไม่ใช่เฉพาะแบบนี้เท่านั้นที่บอกว่าชาวบ้านโดนแอบอ้าง
อืม
หรือทำไม่ถูกต้องโปร่งใสเนี่ยมันมีกรณี ที่ภาคใต้อย่างบ้านผมที่จังหวัดพัทลุงที่เขาจะไปทำอ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนที่ ของกรมชลประทานที่ไปเอาข้อมูล อี ไอ เอ จากจังหวัดเพชรบูรณ์มาเปลี่ยนหน้าปกเขาเรียกรายงานกระตุกปก
อ๋อ
ไปใส่ชื่อเป็นจังหวัดพัทลุง
ครับ
เอ่อเราก็จับได้มาแล้วมีการโกหกพูดง่ายๆมีการโกหกเกี่ยวกับรายงานแบบนี้เราก็จับได้เพราะว่าในเนื้อหาเนี่ยมันจะเขียนว่า จังหวัดพัทลุงมีมะขามหวาน <laughs> ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ยกตัวอย่างนะครับ
ครับ
กรณีที่นี่ก็เช่นเดียวกันเราก็สามารถที่จะไปเจาะลึก
ถ้าจับ ถ้าจับได้ปุ๊บแล้วยังไงต่อ
อันนี้ก็ก็แน่นอนว่าหนึ่งรายงานนี้มันคือรายงานเท็จ ถูกไหมฮะรายงานเท็จรายงานโกหกรายงานไม่จริงรายงานขาดการมีส่วนร่วม
อ๋อ
ก็จะทำให้คุณค่าหรือความน่าเชื่อถือของ อี ไอ เอ อันนี้ เสียไปนั้นหมายความว่าราชการจะไปรับรองโครงการที่ผ่าน อี ไอ เอ แบบนี้ไม่ได้
อ๋อครับครับ
ใช่ครับ
อยากคุ้มไม่คุ้มหรือว่าโครงการนี้มันผิดปกติหรืออะไรอย่างนี้ก็กรรมาธิการนี่ก็ผู้บริโภคก็สามารถเรียกมาตรวจสอบก็ได้อ๋อโห
แน่นอนครับ ใช่ใช่ ก็เอามาเอามาพิจารณาได้เอามาพิจารณาได้ครับ
ดีครับอันนี้ก็ลงมาถึงชายแดนบ้านในพื้นที่เลยในฐานะเป็นชาวปากกยอก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณ
ครับ ครับ
กรรมาธิการชุดนี้อย่างมากนะครับ
ครับ
แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะไปร่วมเวทีต่อที่
ใช่ครับ
ที่เขาจะจัดวันอยู่เขื่อนโลกที่
พรุ่งนี้ครับ
ครับที่สวนนางงามต่อใช่ไหมครับ
ก็ ก็ต้องขอบคุณแล้วก็อยากชวนพี่น้องในพื้นที่
เออเนาะ
ไปฟังกันเยอะๆไปไปช่วยระดมความเห็นไปบอกข้อมูลให้พวกพวกผมสสได้รับทราบครับ
เออพี่น้อง พี่น้องมาเยอะๆนะครับไม่ต้องกลัวโควิดนะครับเอ่อโครงการผ่านน้ำยัวนี่ร้ายแรงกว่าโควิดหลายพันเท่านะ <laughs> โอ้โหทำ
อ่า <laughs> มันทำลาย มันอาจจะถึงขนาดทำลายถิ่นที่อยู่ทำให้เราพลัดที่นาคาที่อยู่เนาะ
ครับ แล้วจะกระทบไปถึงบางข้อมูลเนี่ยครับกระทบไปถึงโครงการเนี่ยอาจจะไม่คุ้ม
อนาคตลูกหลานเราอะ ใช่
อาจจะไม่มีน้ำ
ใช่
และจะรัฐบาลจะต้องสูญเสียค่าอะไรต่อค่าอะไรต่อไปซึ่งเจาะลึกอย่างนี้มันยังไม่มีใครไปเจาะลึกครับยังไงก็คิดว่าชาวบ้าน ก็อย่างที่ท่านสสใต้นะครับกระบี่ใช่ไหม
ครับกระบี่ครับ
กระบี่บอกนะครับว่าอยากจะให้มากันเยอะๆหน่อยครับ <laughs> อันนี้เราเชิญชวนพรกฉุกเฉินหรือเปล่าครับมีไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่น่าจะเกี่ยวกันครับเพราะว่าเรามีมาตรการอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวนะ <laughs> ครับผม
รักษาระยะห่าง
ขอบคุณท่านสสมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปกับนายกหน่อย
มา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 
อ๋อครับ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 
เชิญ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 
อันนี้ก็มีตำรวจมาหน่วยความแล้วก็มีชรบแล้วก็มีคณะอ่า ที่ติดตามแล้วก็มีสสปกยคนที่สามของประเทศไทยนะครับกะเหรี่ยงสสมานพคีรีภูวดลนะ แล้วก็มีนายกที่ได้มาเป็น นายก บริหารแม่สแลบนายกชัยนะครับโพพิพักษ์
นายกนั่งกลางสสประกบ
ก็เขาก็จะมาถ่ายรูปด้วยกัน
มามามาทีมงานประกบมาเลยมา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  ยืนเลยครับยืนเลยครับยืนได้ครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีผู้ใหญ่สักคนค้ำหัวได้หมดครับแต่ถ้ามีผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ค้ำหัวผู้ใหญ่บ้านครับ
ครับเนี่ยผู้ใหญ่บ้านครับ
อ๋อเป็นผู้ใหญ่เองนะครับผู้ใหญ่ยืนเอง
อ่ะอันนี้คนที่ใหญ่ที่สุดก็คือผู้ใหญ่บ้านนะที่นี่นะ <laughs>
ใช่ใช่ใช่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านอ่ะฟังดูชื่อ ครับผมตับลื้อเนาะเอาขอเชิญครับขอเชิญเจ้าหน้าที่ไปร่วมสักขีพยาน
มาในด่านมาในด่านสวัสดีครับมามาในด่านมามา
กับสสนะครับ ชรปก็เชิญครับ
เอา เอาสอบมา สอบปกครองมาทางนี้ทางนี้